ฉันขอให้แกแต่งงานกับจ๊ะโอ
คุณแม่ ไม่เอาก๊อบกี้ไม่แต่งกับชะนี
ไม่ได้ ฉันสั่งให้แกแต่งงานกับจ๊ะโอแกต้องแต่งฉันอยากมีหลานฉันต้องได้อุ้มหลานแค่นี้นะ ขัดใจฉันได้ยังไงเนี่ยฮะ ทีนี้ไม่ได้หลานนะแก เจอฉันแน่กอบเก้
แก
เฮ้ยแกใจเย็นๆยังไงก็ต้องแต่งอยู่แล้วปะ
ไม่เอาก๊อบกี้ไม่แต่งกับชะนีก๊อบกี้ต้องแต่งกับผู้ชาย
แล้วแกจะทำยังไงอะ
อืมนั่นสิแก อ๋อเอาอย่างนี้เดี๋ยววันที่ไปออกเดทกับนางชะนีนั่นน่ะแกมาช่วยฉันหน่อยนะเดี๋ยวฉันจะแสดงอิทธิฤทธิพลังมงให้มันดู
เลิศเลยค่ะเดี๋ยววันนั้นฉันจะช่วยเต็มที่เลยมาดิว
เดี๋ยว มาแต่งตัวกันต่อดีกว่า
มา
เอาสวยๆนะแก
ฉันหนีตั้งนานแล้วมันก็
อืม
มันไม่เรียบอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหนีบหูฉันแกระวังหน่อยสิ นี่เธอ
พี่พี่กระเทย
หืมปากเสียเดี๋ยวตบหัวแดนเลย อ๋อ
นี่คู่มั่นฉันเหรอทำไมแต่งหน้าหนาแบบนี้อ่ะ
เออคือผมเออ
เออปกติผู้ชายสไตล์เกาหลีเขาก็แต่งกันแบบนี้แหละค่ะ
นึกว่าเทพพิทักษ์อ่ะ แต่แต่ช่างมันเถอะเออนี่คุณพาใครมาแต่วันนี้เดทเรานะ
เนี่ยคือเพื่อนของผมเวลาไปไหนผมต้องมีเพื่อนไปด้วย
ไม่ต้องสนใจฉันหรอกค่ะเราไปกินข้าวกันเถอะ
ไป ยื่นมาทำไมคิดว่ามือสวยนักเหรอ อีจีนรอฉันก่อนสิรอฉันด้วย
แปลกๆถ้าไม่ติดว่าบ้านแกรวยนะฉันจะไม่ทนหรอก
เฮ้ยฉันว่าอันนี้ก็น่ากินนะอืมแล้วแกล่ะจ๊ะโอจะกินอะไร
กินอะไรก็ได้
เอ่อ สั่งอาหารเลยไหมครับ
อุ๊ย หล่อแก
เอาสปาเกตตี้ค่ะแกด้วยไหมกบ
อืมเอาด้วยก็ได้เอาสปาเกตตี้ เนื้อเน้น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  ยาวๆเลยนะ
สปาเกตตี้ร้านเราเส้นยาวอยู่แล้วครับ
พูดแบบนี้ปลุกความเป็นกระเทยในตัวเจ๊เลยนะจ๊ะ
นี่แกเป็นตุ๊ดเหรอฮะทำไมอยู่ผู้ชายอย่างนี้อ่ะ
ก็คือเพื่อนเพื่อนฉันมันลืมตัวค่ะมันชอบแกล้งเด็กเสิร์ฟไปเรื่อยใช่ไหมอีกบ
ไม่ใช่คนนี้ฉันจริงจังจ้ะ เลิกตั้งความหวังได้แล้วนะนางชะนีนมโตฉันไม่เอาแกมาทำพันหรอกจ้ะ
อีกบเดี๋ยวแม่ก็กระทืบมึงตายหรอก
ฉันไม่กลัวหร จ้ะฉันเจอคนที่ใช่แล้วต้องขอบคุณจ๊ะโอนะที่พาฉันมาร้านนี้ว่าเจอกับแฟรงค์
อีกบฉันบอกแกว่าอะไรมันนี่ มันนี่ แม่อยากมีหลานทำไมแกทำอย่างนี้แกทำไมไม่เชื่อฟังแม่มาเลย
ไม่ชอบฉันที
มาเดี๋ยวนี้
โอ๊ยฉันจะเป็นลมนี่ฉันมากันเธอหลอกมาแดดแล้วเนี่ย
ต้องขอโทษแทนเพื่อนฉันด้วยนะคะ มันน่าจะค้นพบตัวเองแล้วอะค่ะ เธอก็ลืมๆมันไปนะ
ลืมเหรอโอ๊ยตายแน่เลย